ก่อนไปดูอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ Tutorial ในวันนี้มาพร้อมอาวุธตัวนี้นะคะก็คือคาม่านั่นเองค่ะซึ่งคาม่าเนี่ยมันก็คืออาวุธเหมือนเคียวของนินจานั่นเองซึ่งจริงๆมีคนบอกไว้ว่าอยากให้ทำอาวุธคาม่านะคะก็เลยทำมาลงให้ก่อนเป็น basic นะคะซึ่งท่าในวันนี้ก็จะมีท่าการ chop นะคะ seven cut การหมุน figure eight นะคะแล้วก็ high block เพิ่มนะคะซึ่งเราจะสามารถนำมาประกอบเป็นท่า combination ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูท่าแรกกันเลย โอเค เริ่มกันที่ท่าแรกนะคะคาม่าปกติเราจะใช้สองมืออย่างนี้นะคะท่าแรกเป็นท่าที่ง่ายมากเลยนะคะเรียกว่าท่า chop นะคะหรือว่าจะเป็นเหมือนการชกก็ได้นะคะสังเกตด้านข้าง ลักษณะนี้นะคะหรือจะออกอย่างนี้ก็ได้นะคะ chop นะคะก็คือมีฟันออกข้างหรือจะชกไปข้างหน้าได้หมด ฟันออกข้างฟันออกขนาดอย่างนี้ลักษณะนี้เพื่อเอาปลายแหลมของคาม่าเนี่ย จิ้มไปข้างหน้ามองของในเห็นเนาะ <laughs> คาม่าคาม่ามันบางเหมือนใบมีดมันเลยมองไม่ค่อยเห็นอย่างนี้นะคะหรือชก ชกชกแต่จะเป็นการชกในลักษณะที่มืออยู่อย่างนี้นะอันนี้คือการ chop นะคะ เห็นไหมท่าแรกเร็วมากท่าที่สอง seven cut นะคะ seven cut คือเหมือนเป็นเลขเจ็ดนะเลขเจ็ดสองฝั่งเลยเจ็ดหนึ่ง ลงสองลงลักษณะนี้นะคะอีกมือนึงเวลาไม่ได้ใช้เก็บข้างเอวได้เหมือนเราตั้งการ์ดแบบคาราเต้เทควันโดอ่ะเราเก็บเราจะพยายามเก็บมือไว้ข้างเอวนะคะหนึ่งลงเก็บเห็นไหมปั๊บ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 นะคะอันนี้คือ seven cut เราจะเอาปลายของคาม่าเนี่ยปาดหนึ่งปาดลงสองปาดหนึ่งปาดลงสองนะคะก็คือ seven cut นะได้สองท่าแล้วนะมีการชก punch นะคะ chop seven cut จริงๆมันก็เหมือนแบบเราแบบทิ่มเข้าไปแต่ว่าเราตัดตัดอย่างนี้เลยตัดเจ็ดเลขเจ็ดนะคะโอเคสองท่าแล้วนะคะท่าที่สาม จะบอกว่ามือดำมากเลยเพราะว่า ตัวกิฟพันมันพันแล้วมันแบบว่ามันลอกเพราะว่าอากาศมันร้อนมันก็เลยดำมากอ่ะต่อต่อต่อนอกเรื่องต่อไปท่าที่สามนะคะก็คือท่าบล็อกนะคะจริงๆเราจะ low block ก็ได้ high block ก็ได้เดี๋ยวจะให้เป็นมันนี่เป็น high block ขึ้นลักษณะนี้นะคะอาจจะขึ้นบล็อกปั๊บลักษณะนี้เป็นการเอาตัวนี้เกี่ยวบล็อกไว้นะคะบล็อกขึ้นนะคะบล็อกขึ้นเป็น high block ลักษณะนี้ chop seven cut นะคะลักษณะนี้ได้หมด ต่อไป ท่าสำคัญเลยที่ทำให้การควงคาม่าของเราเนี่ยมันดูหวือหวาแล้วก็ดูพิเศษนะคะก็คือท่า figure eight figure eight เห็นไหมกระบองของท่านก็มีนะคะ pole staff ก็มีคาม่าก็มีค่ะฉะนั้นอาวุธทุกชนิดมันจะมีมีท่าที่มันแบบใช้ด้วยกันคล้ายๆกันได้นะคะ figure eight ของคาม่านะก็คือสมมติว่าเป็นกระบองมันจะมีปลายตรงนี้กับตรงนี้หมุนเป็นเลขแปดลักษณะนี้อ่ะมันจะหมุนอย่างนี้ มันจะหมุนอย่างนี้โอเค พอไปพูดถึงกระบองเขาแล้วงงหมุนคนละแบบกันโอเค มันจะทิ้งลงอย่างนี้แบมือกลับนะคะดูจากข้างๆนะคะมันจะมีหมุนหน้าหมุนหน้าคือเอาปลายคาม่าเนี่ยทิ่มไปข้างหน้าใช่ไหมพอไปปุ๊บแหงนมือเห็นไหมพลิกปลายเข้ากลับ ลงแหงนกลับลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมพยายามปล่อยนิ้วให้มันฟรีดูนะ ปั๊บปั๊บมือดำมากเลยอะ ลักษณะนี้อันนี้คือแบบ normal นะคะแบบ normal ต่อไป reverse ก็คือเนี่ยเอียงมาข้างหลังทิ้งลงแล้วก็ดึงกลับมาพลิกกลับมาเห็นไหมเอียงหลังเสร็จปุ๊บทิ้งลงเสร็จปุ๊บพอดึงรวบกลับมาพลิกนะ กลับหลังพลิก พลิกหน้าพลิกหลังนะคะซึ่งเวลาเราทำ combination ของคาม่าเนี่ยส่วนใหญ่เราเวลาเราควงเห็นไหมมันก็จะดูแบบว่าเฮ้ยเหมือนมันเร็วจริงๆมันรอบเดียวนะคะแต่เราประกอบกับหลายๆท่านะคะเอ๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บอาจจะ chop ไปข้างหน้าหมุนเห็นไหมหรือหมุนไปหมุนกลับอย่างนี้ได้หมดนะ chop หน้าหมุนไปหมุนกลับได้หมดปั๊บปั๊บปั๊บลักษณะนี้แต่เวลาที่ทำนะคะถ้าอยากจะให้มันดูแข็งแรงเราล็อกมือแล้วเราปล่อยนิ้วแล้วแหละเราเราคลายนิ้วแล้วเห็นไหมปล่อยฟรีละพอเรากลับมาล็อกเรากระตุกกระตุกนิ้วกระตุกมือเข้าลักษณะนี้ให้มันแน่นนะคะมันก็จะแน่นแล้วมันก็จะดูแข็งแรงนะคะทีนี้ ปกติถ้าทำ combination ของคาม่ามันจะใช้ฐาน forward stand เป็นฐานหลักนะคะเดี๋ยวเรามาดูท่า ของ combination คาม่ากันเลยนะคะ เอาล่ะเรามาดูท่า combination ของคาม่ากันนะคะซึ่ง combination ในวันนี้วานก็ได้คิดขึ้นมาเองนะคะสั้นๆง่ายๆเพื่อให้ครอบคลุมท่าที่มันสอนในวันนี้นะคะแต่ก่อนจะทำท่าเราต้องมีท่าเปิดตัวก่อนนะทุกครั้งเวลาทำอาวุธมันจะมีท่าเปิดตัวเพื่อให้มันดูน่าสนใจนะอย่างอันนี้เป็น low block parallel stand นะคะเก็บคาม่าคู่อย่างนี้ไว้ข้างเอว นะคะลักษณะนี้พอเราหลบบล็อกเสร็จปุ๊บก้าว forward stand เห็นไหมสี่ห้าองศาชกไปหนึ่งหมัด chop หนึ่งหมัดจากนั้นเราจะหมุนตัว จับคาม่า แยกออกเป็นสองอันนะคะพอแยกออกแล้วนะหนึ่ง chop เห็นไหมสังเกตตอนหนึ่ง chop forward stand หันทางขวา สองชกปิดซ้ายเห็นไหมหนึ่งสอง seven cut สองครั้ง นะคะ high block หนึ่ง แล้วก็ ชกไปข้างๆนะคะสิบห้าองศาให้หมุน figure eight ลงก่อนจากนั้นหมุนขึ้นเก็บข้างเอวเห็นไหมพอเราหมุนขึ้นเราเหวี่ยงแขนขึ้นเก็บข้างเอวก้าว forward stand มาข้างหน้าจะได้หมุนหมุนลงหมุนขึ้นนะคะจากนั้นหมุนตัวเก็บปั๊บ จบลักษณะนี้นะคะมันสังเกตว่ามันสั้นมากเลยอีกทีนึงนะ Low block หนึ่ง สองหมุนสามนะคะหนึ่งสอง seven cut seven cut high block ชกข้างหมุนลงหมุนขึ้นเก็บออก forward stand ข้างหน้าหมุนหมุนหมุน ปั๊บจบเห็นไหมคือจะหมุนขวาหมุนซ้ายได้หมดนะบางทีก็ลืมว่าตัวเองหมุนขวาหรือหมุนซ้ายนะคะแต่เอาเป็นว่าเวลามันขึ้นเวทีโชว์ ก็ หมุนทางไหนก็ได้แต่ขอให้มันจบท่านี้นะบางทีมันก็คิดท่าไว้แล้วแหละแต่คือบางทีเผลอหมุนผิดทางนะคะแต่สุดท้ายมันต้องกลับมาจบท่าเดิมนะคะคนดูไม่รู้หรอกเพราะเขาไม่รู้ว่าเราฝึกหมุนทางไหนมาใช่ไหมอีกทีหนึ่งนะคะ สอง ขึ้น ลงลงเก็บ ลงขึ้นกลับ อันนี้ก็คือท่าควงคาม่านะคะ ในวันนี้ สี่ท่าง่ายๆมือดำปิดตอนนี้เหมือนเหมือนมือแบบว่าไปเล่น The Hobbit The Lord of the Ring มานะคะไปปีนเขาตามหาแหวนมานะมือดำปิดเลยก็จำได้มีท่าชก chop คือมันเป็นท่าเหมือนกันคือเขาเรียก chop ก็ได้ชก punch ก็ได้นะคะออกข้างขึ้นตรงนะคะมีท่าบล็อกนะคะมีท่า figure eight นะคะ reverse กับ normal แล้วก็ประกอบเป็นท่า combination นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะท่าที่ให้ในวันนี้แล้วก็หวังว่าจะฝึกตามกันได้นะคะส่วนคาม่าจะหาซื้อที่ไหนนั้นคิดว่าเป็นคำถามที่ต้องมีคนถามมาแน่นอนอยากจะบอกว่าเคยหาในไทยแล้วหาไม่มีคาม่าที่มีก็คือตอนนั้นสั่งมาจากอเมริกานะคะของ Hyper Martial Arts นะคะก็แพงอยู่ก็เก้าสิบเก้าดอลลาร์รวมค่าส่งก็หลายบาทอยู่แล้วก็ เอามาให้คนรู้จักเนี่ยทำอลูมิเนียมเพิ่มให้นะคะผลิตเป็นอันใหม่แต่ว่าคงไม่ได้ผลิตขายนะก็ลองดูนะคะถ้าใครอยากได้จริงเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตออนไลน์มีเยอะเนาะสั่งแบบ eBay Alibaba Shopee ไม่รู้มีไหมไม่เคยลองหานะคะก็ลองไปหาดูจะได้มีอาวุธไปฝึกนะคะของว่านคาม่าตัวนี้มันไม่คมนะมันเป็นอลูมิเนียมแบบไม่คมก็ไม่อันตรายเพราะมันเป็นอาวุธสำหรับฝึกนะคะแต่ถ้าเป็นอาวุธตัวจริงเลยมันก็จะเป็นใบมีดคมๆไปเลยฉะนั้นเวลาฝึกก็เลือกอุปกรณ์หน่อยจะได้ไม่อันตรายนะคะจะได้แบบไม่บาดตัวตัวเองนะ คลิปในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปของวานก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะกด subscribe ไว้ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนเอามือดำๆมาบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ